สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงามที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้นในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
สวัสดีครับ สบายดีนะครับคุณนัท
สบายดีครับพี่พี่สบายดีไหม
<laughs> สบายดี เอ่อ อากาศแถวที่บ้านเป็นไงบ้าง ฝนตกไหมครับ
ช่วงนี้ก็ฝนตกผสมกับออกร้อนๆนะพี่
เออ นั่นนะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะ ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า นะครับ มาปิดท้ายกันในค่ำคืนนี้กับเรื่องนี้เลย ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานกู้ภัยเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแน่ๆ เนาะ
ครับ
ถูกไหม แล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดกับตัวเองหรือว่าเป็นคนที่เขาฝากมาเล่าอ่ะ
ครับ เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยครับพี่
อ๋อ เอาเอาเอาเพื่อนๆรอฟังโรงพยาบาลหลอน คุณนัทเชิญครับผม
ครับก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีพี่เนตรแล้วก็ทีมงานของพี่เนตรก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังสดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ท่านผู้ฟังที่จะมาติดตามรับฟังย้อนหลังด้วยครับ
อืม
โดยเรื่องที่ผมนำมาเล่านะครับเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองเลยครับย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วครับ
ครับ
คือผมได้มีการออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับร่วมกับทางฝั่งของพี่ตำรวจครับ
อืม
แล้วผมอะได้รับอุบัติเหตุกลับมา
อืม
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ารักษาตัวที่รพแห่งนี้แหละครับ
ครับ
ครับในตอนที่ผมมาถึงรพแห่งนี้นะครับผมอะก็ถูกนำตัวเนี่ยเข้าห้องฉุกเฉินแต่ในตอนนั้นเนี่ยผมต้องบอกอย่างงี้ก่อนนะครับว่าคือผมอะน่าจะหมดสติไปแล้วครับ
อืม โอ้โห
ซึ่งไม่รู้สึกตัวเลย
แสดงว่ามันร้ายแรงนะ เออ
ครับพอตัวครับพี่
ครับ
ครับซึ่งผมจะหมดสติหรือสลบไปนานแค่ไหนไม่ทราบครับ
อืม
ตื่นมาอีกทีเนี่ยผมก็พบว่าตัวเองอะอยู่ในห้องห้องพักพักฟื้นที่เป็นห้องเดี่ยวอะครับคือตื่นมาก็เห็นว่าตัวเองอะนอนอยู่ในห้องห้องพักเดี่ยวเลยครับ
อืม ครับ
ก็ผมก็สะลึมสะลือตื่นขึ้นมาครับพี่เนตรก็มองนาฬิกาที่ติดอยู่ตรงผนังอะครับอ๋อก็ตกเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองทุ่มกว่าๆแล้วครับ
อืม
พอผมลืมตามานะครับ ก็มีเสียงเคาะประตูอะครับ
อืม
จากหน้าห้องผมอะดังขึ้นมา
ครับ
คนที่เปิดประตูมาก็เป็นพี่ ๆ พยาบาลแหละครับ
อืม
ที่เขาจะมาดูผมอะครับ มาวัดความดัน มาดูสะ สายน้ำเกลือ ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติ แล้วพี่เขาก็ออกไปครับ ไม่ได้มีอะไร
อืม
แล้วก็พี่พยาบาลก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนอีกที สี่ทุ่ม ครับ ก็มาวัดความดันผม มาดู สายน้ำเกลือ
อืม
อะไรปกติครับ
วัดไข้วัดความดัน
แล้วพี่เขาก็กลับไป
อะไรก็ว่าไปอืมๆ
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
ครับ
แต่พอถึงระยะเวลาประมาณ สาม อืม ตี สาม กว่า ๆ ครับพี่เนตร
อืม ๆ
ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า ทุกอย่างอะมันเริ่มไม่ แปลก ๆ แล้ว มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว คือบรรยากาศในห้องอะครับ อยู่ ๆ มันอึมครึมเลยครับ
อืม
แล้วกลิ่นอับมันลอยมาจากไหนไม่ทราบครับพี่เนตร
ครับ
ซึ่งตลบอบอวนน่ะในห้องผมมาก ซึ่งอยู่แล้วรู้สึกว่า อึดอัดไม่สบายเนื้อสบายตัวเลยครับ อยู่ ๆ ผมก็ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงของใครบางคนที่เดินใส่รองเท้าส้นสูง แต่เหมือนลากอะครับพี่
อ้อ
เสียงมันจะดัง ครืด ครืด ๆ ครืด ๆ
เออ ๆ
จากระยะไกล ๆ เสียงเนี้ยดังมาเรื่อย ๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องผม
ครับ อืม
แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นแบบนี้ครับ แต่สิ่งที่เปิดประตูมา ผมที่นอนอยู่ในแบบสะลึมสะลืออะครับพี่ สิ่งที่ผมเห็น คือผมเห็นเป็นวิญญาณพยาบาล
ฮะ
ที่เขาอะเปิดประตูเข้ามา
เออ
แล้วถามว่าผมมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่ผมเห็นนั่นคือวิญญาณ
เออ ๆ
เพราะพยาบาลคนนั้นน่ะไม่มีหัวครับพี่เนตร
เฮ้ย บ้า
ครับ ไม่มีหัวครับ
ครับ
แล้วเดินเข็นรถมาอะครับ เหมือนที่พยาบาล
เออ
ปกติที่เขาเข็นกันมาอะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือวัดคงวัดไข้ อะไรอย่างงี้เหรอเฮ้ย
ใช่ครับ ซึ่งเขาเข็นมาเรื่อย ๆ มาหยุดอยู่ข้างเตียงผม แล้วก็ทำแบบเดียวกัน
เฮ้
เหมือนปกติที่พยาบาลทำครับ
ย แต่ไม่มีหัว
แต่ไม่มีหัวครับพี่เนตร
เฮ้ย
แต่ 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 แต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้ลืมตานะพี่นะ
เออ ๆๆ
ผมแบบปริ่ม ๆ ตาไว้ แต่ซึ่งผมเห็นชัดเลยครับว่า เป็นวิญญาณแน่นอน เพราะว่าเสื้อผ้าของนางพยาบาลคนเนี้ย เก่ามากครับพี่
อืม อืม ๆ
แล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะใจผมเริ่มไม่ดีแล้วครับ ผมกลัวครับพี่เนตร ผมก็เลยแบบเบี่ยงหน้าหนี
ครับ
หันหน้าไปทางซ้าย
เฮ้ย
ซึ่งตอนเนี้ยวิญญาณยืนอยู่ทางขวา
เออ
ผมหันหน้ากลับไป ผมเห็นอะไรรู้ไหมครับพี่เนตร
อา
ผมเห็นศีรษะ เห็นหัวของนางพยาบาลเนี่ยวางอยู่ข้างเตียง
บ้า เออ
ซึ่งสายตาเขาอะแบบจ้องหน้าผมพอดีเลย
เออ
แล้วอยู่ ๆ ก็มีเสียงที่แบบดังขึ้นมาว่า "คนไข้เป็นยังไงบ้าง?"
อา
"คนไข้เจ็บตรงไหนไหม?"
อืม
เท่านั้นแหละครับพี่เนตร
ครับ
ผมรีบกระชากสายน้ำเกลือออกจากแขนเลย
อืม อืม
แล้วรีบลุก และในจังหวะที่ผมกำลังจะลุกเพื่อที่จะออกมาจากห้องเนี้ยอะครับ วิญญาณนางพยาบาลคนเนี้ย เหมือนเขาเอา ห มือเขาอะมารั้งผมไว้
อืม
"คนไข้จะไปไหน ยังไม่หายดีเลยนะ"
อ๋อ ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมไม่อยู่แล้วครับพี่เนตร ผมไม่สนใจแล้วครับ
เออ ๆ
ผมก็รีบวิ่งออกมาเลยครับ พอผมออกมาจากประตู ประตูห้องนะครับ คือ คือแบบผมชาเลยครับพี่เนตร
อืม
คืออาคารเนี้ยทั้งชั้นน่ะ ทางเดินมันไม่เปิดไฟเลยครับพี่เนตร
เออ
คือมืดทั้งอาคารเลยครับ แล้วด้วยความที่ว่า คือในห้องผมก็เป็นผีแน่ ๆ อะ
ครับ
ผมก็ตัดสินใจที่จะวิ่ง วิ่งฝ่าทางเดินเนี่ยไปเลย ฝ่าความมืดไปเลยครับ พอผมวิ่งไปถึงเหมือนช่วง ๆ กลาง ๆ อะครับ
เออ
ที่จะมีที่นั่งรอคนไข้ ที่นั่ง ร อ่า ที่สำหรับญาติมานั่งรอคนไข้ อย่างเงี้ยครับ ตรงกลางตรงนั้นน่ะ แล้วก็จะมี front สำหรับของพยาบาลที่เขาจะเป็นพวกเวรทะเบียน พวกอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ สายตาผมอะไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะครับพี่เนตร
อ๋อ ๆ
เต็มไปหมดเลยครับ รวมถึงพยาบาลที่ยืนอยู่ที่ front ด้วย ซึ่งพอผมหันไปมองนะครับพี่เนตร คือร่างดำ ๆ แต่ดวงตาสีขาว
อื้อฮือ
ซึ่งเขานั่งกันเฉย ๆ ตรง front พยาบาลก็ยืนอยู่นิ่ง ๆ แต่เหมือนเขารู้สึก หรือเขาสัมผัสได้ว่าผมน่ะกำลังมองเขา หรือ ข ผมอะเห็นเขาอยู่
อืม
ทั้งหมดในนั้นน่ะครับที่นั่งอยู่อะครับ และที่ยืนอยู่ด้วยอะ หันมามองผมอะครับ
เออ
แต่ในตอนนั้นหลังจากที่เขาหันมามองผมอะ ผมรู้สึกว่าอยู่ ๆ ตัวผมเองอะ คือช็อกแล้วก็
ครับ
วูบไป พอตอนที่รู้สึกว่าตัวเองวูบไป แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
เฮ้ย
อ้าว พี่เนตรครับ เมื่อกี้ผมฝันร้ายเฉย ๆ พี่
เอา เออ
คือมันเป็น มันเป็นความฝัน เพราะว่าผมตื่นมารอบเนี้ย
ครับ
คือผมตื่นมาเลย เฮ้ย ผมฝันเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย แต่ทำไมฝันมันน่ากลัวจังอะ
อืม
เฮ้ย ฝันมันน่ากลัวมากเลย แล้วด้วยความที่ว่ากำลังนั่งทบทวนกับสิ่งที่ตัวเองเพิ่ง เพิ่งไปฝันมา อย่างเงี้ยครับพี่เนตร ก็ลองตบหน้าตัวเองเบา ๆ ดูว่าตอนเนี้ยคือเราอยู่ในความเป็นจริงหรือยัง
ครับ อา
อ่า มันเจ็บครับ แสดงว่าผมอยู่ในความเป็นจริงแล้ว ผมก็เลยชำเลืองมองนาฬิกาที่อยู่บนผนังอะครับพี่เนตร ซึ่งเวลาตอนเนี้ย อีก ห้า นาทีจะเป็นเวลาตี สาม ครับ
อืมอืม
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ในฝันผมอะ ผมไปเจออะไรมา
เฮ้ย
ผมก็เลยแบบเหมือนทีเนี้ยนอนไม่หลับพี่ผมนอนมองเวลาเลย
เออเออ คือในฝันมันตีสามที่เราเจอเพราะเราเห็นเวลาถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็นอนรอเลย นอนรอเวลาเลย พอเหลืออีก หนึ่ง นาทีสุดท้ายที่จะเข้าตี สาม อะครับพี่เนตร
อืม
มันมีเสียงคนลากส้นสูงอะครับ
เฮ้ยอันนี้ขนลุกว่ะเออ
เสียงครืด ครืด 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 คือดังมาจากไกล ๆ
เฮ้ย
แล้วก็เข้ามาที่ห้องผมอะใกล้ขึ้นเรื่อย ๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู แล้วเสียงนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับพี่เนตร เสียงเคาะประตูครับ
เออ
ผมก็แบบ คือผมนอนไม่หลับแล้วครับพี่ ผมก็เลยแบบทำตาแบบ หรี่ ๆ ไว้ คือแบบแกล้งแกล้ง
เออเออเออ
แกล้งหลับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับพี่ คืออันเนี้ยผมมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่ฝันแน่นอน เพราะหลังจากที่ประตูเปิดมา คือพยาบาลที่เขาไม่มีหัวครับ ใส่ชุดพยาบาลเก่า
ฝันที่เป็นจริง
ๆ ฝันที่เป็นจริงครับแต่รอบเนี้ยจริงกว่า
เอ้ ย
คือรอบเนี้ยผม ผมเห็นแบบว่ามั่นใจอย่างชัดเจนว่าเป็นผีแน่นอน
เออ
ในรอบแรกเขาเข็นรถมา แล้วบนรถนั้นมีเพียงแค่อุปกรณ์ แต่ตอนนี้รถนั้นไม่ได้มีอุปกรณ์แล้วครับ เพราะสิ่งที่เขาเข็นมามันคือศีรษะของเขาเอง
เฮ้ ย
เข็นมาเรื่อย ๆ เข็นมาช้า ๆ จนมาหยุดอยู่ข้างเตียงผม คือผมรู้แล้วล่ะว่าผมอะต้องโดนแน่ ๆผมมั่นใจว่าผมต้องโดนแน่
อืม
ๆ อยู่ ๆ เสียงของวิญญาณเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมา คนไข้ตื่นแล้วเหรอคะ
อื้อฮื อ
เท่านั้นแหละครับพี่เนตร ผมรีบลุกออกจากเตียงเลย
ครับ เออ
กระชากสายน้ำเกลือ ผมไม่สนใจเลย แล้วผมไม่หันกลับไปมองด้วย
เฮ้ย
รีบวิ่งออกจากประตูให้ไวที่สุด แล้วผมก็ไม่คิดว่าการวิ่งออกประตูไปครั้งเนี้ย มันจะเหมือนกับในฝันมาก ๆ
ครับ
ซึ่งทางเดินทั้งอาคารเนี่ยมันมืด มืดสนิทแบบมืดเลยครับพี่
เออ ๆ ๆ
ผมก็เลยคิดว่า แล้วถ้าผมวิ่งไปผมจะเจอแบบในฝันไหม
ครับ
ผมวิ่งไปครับ แน่นอนครับพี่เนตร ฝันที่เป็นจริง
เฮ้ย
นั่งอยู่เต็มเลย
บ้า
ดวงตาสีขาวๆ
ขนลุก เฮ้ย
แล้วก็ที่ยืนอยู่ที่ front เนี่ย คือพยาบาลเนี่ย อยู่ในลักษณะแบบตัวดำ ๆ ตาขาว ๆ อะ แล้วพอแบบเขาเห็นว่าผมอะ เหมือนผมจะเห็นเขาอะ เขาก็หันมามองพร้อมกัน แต่รอบนี้ผมไม่สลบนะครับ
เออ
ผมตั้งใจว่าผมอะจะวิ่ง จะวิ่งลงบันไดเพื่อที่จะหนีลงมา
เออ
กับอีกทางเลือกหนึ่ง คือมีลิฟต์
อืม
แต่ผมคงไม่ลงลิฟต์แน่นอนครับ เพราะว่าอยู่ ๆ ตอนที่ผมกำลังยืน stun อยู่อะ ยืนช็อกอยู่อะพี่ เสียงประตูลิฟต์มันเปิดขึ้น
อืม
ในลิฟต์ยังมีอะครับพี่ ซึ่งมี
อื้อฮือ
ผีพยาบาล ผีคนไข้ ซึ่งผมดูแล้วเป็นผีแน่นอน ผมมั่นใจครับ
ครับ
ผมเลือกที่จะวิ่งลงบันได
เออ
แต่ในจังหวะที่ผมกำลังวิ่งลงบันไดนะครับ ผมสังเกตว่าชั้นที่ผมอยู่อะ มันคือชั้น สี่
อืม
ผมก็วิ่งลงมาเรื่อย ๆ พ้นจากชั้น สี่ เข้าไปสู่ชั้น สาม ผมก็ต้องเบรกตัวเองลง เพราะว่าสิ่งที่ยืนรออยู่ตรงชั้น สาม เนี่ย ก็ยังเป็นผีครับพี่เนตร
โอ้โฮ
ซึ่งเป็นในลักษณะแบบเหมือนพยาบาลประคองคนไข้อยู่
ครับ
แต่เขาก้มหน้านะครับ
อืม
แต่พอเหมือนเขารู้ว่าผมอะเห็นเขา หรืออะไรเนี่ยแหละ ทั้งคู่อะเงยหน้าขึ้นมาดวงตานี่ขาวโพลนเลย ผมก็วิ่งฝ่ามาเลย ผมไม่อยู่แล้ว
เออ
ทีเนี้ยผมก็วิ่งลงมาถึงชั้น สอง ครับ แต่แปลกนะครับ ชั้น สอง เนี่ยสว่างโล่เลยครับพี่เนตร
เออ ๆ
สว่างมาก แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่แบบเป็นเจ้าหน้าที่เปล เจ้าหน้าที่พยาบาล รวมไปถึงคนที่เขามานั่งรอการรักษา หรือญาติที่มานั่งรอคนไข้ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยมั่นใจว่าเป็นคนนะครับไม่ใช่ผี
เออ ๆ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาเห็นนะครับว่า ผมอะลงมาจากชั้น สาม เขาก็ตะโกนถามขึ้นมาว่า "คนไข้ขึ้นไปชั้น สาม ขึ้นไปข้างบนได้ยังไง?"
อืม
ซึ่งผมก็งงว่า อ้าว แล้วผมจะรู้ได้ยังไงอะ ผมตื่นมาผมก็มาอยู่ที่ชั้นนี้แล้วอะ ซึ่งผมสังเกตดูนะครับ ตรงมัน ตรง ตรงทางบันไดทางขึ้นอะครับพี่เนตร ที่จะขึ้นไปชั้น สาม อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีป้ายตัวหนังสือใหญ่มากเลยว่า ชั้น สาม ชั้น สี่ เนี่ยปิดทำการไปแล้ว
อ้าว
โดยไม่เปิดให้บริการแล้วนะครับ
อืม
คือหลังจากที่พยาบาลเขาตะโกนถามมา ผมก็บอกว่าผมไม่รู้ครับว่า ผมอะไปอยู่ที่ชั้น สี่ ได้ยังไง พยาบาลเขาก็ร้อง "ฮะ ฮะ" คนไข้ คนไข้ขึ้นไปชั้น สี่ ได้ยังไง
อืม
คือปกติเวลาแบบมีการมานอนพัก หรือมีการมาแบบพักฟื้นอะ
ครับ
จะต้องอยู่ที่ชั้น สอง นะ
อ๋อ
ซึ่งชั้น สาม ชั้น สี่ อะ คือไม่มีคนแล้ว
เออ
แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ด้วย เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกพี่เนตรอย่างงี้ก่อนนะครับว่า อีกไม่กี่อาทิตย์อะเขาเตรียมที่จะย้ายไปที่ตั้งใหม่แล้ว
อ๋อ
ครับชั้น สาม ชั้น สี่ ก็เลยแบบว่าปิดทำการไปแล้ว
โอ้โฮ
หลังจากที่ผมได้ฟังนะครับ ผมก็ได้เล่าแบบ แบบที่ผมเล่าให้พี่เนตรฟังเนี่ยให้กับทีมพยาบาลฟัง
ครับ อืม
พยาบาลเขาก็พูดขึ้นมาเลยครับว่า "เอางั้นพี่ก็ไม่ใช่คนแรกที่โดนสิ"
เฮ้ย
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็มีคนไข้อะ ที่อยู่ ๆ อะก็เดินลงจากชั้น สาม อะ ลงมาที่ชั้น สอง เหมือนกัน แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์กับสิ่งที่เจออะเหมือนกัน
อื้อฮือ
ก่อนหน้าเนี้ยของผมมีคนหนึ่งโดนเหมือนกัน ผมเป็นคนที่ สอง ที่โดน
ครับ
งั้นซึ่งตอกย้ำได้เลยครับว่า สิ่งที่ผมไปเจอมาเนี่ย คือผมไม่ได้คิดไปเอง
เออ
อ่า มันคือผีแน่นอนครับ
ๆครับ
ชั้นนั้นทั้งชั้นน่ะพี่
โอ้โฮ
พอหลังจากที่ผมฟังพี่พยาบาลพูดเสร็จ ผมกลับเลยครับพี่เนตร
อืม ๆ
ต่อให้ร่างกายจะอ่อนแอแค่ไหน หรือจะไม่ไหวยังไง เจ็บแผลยังไง ผมกลับออกมาเลยครับ
ครับ
ไม่ ไม่ ไม่อยู่แล้วพี่ ไม่อยู่แล้ว
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้น ใช่ไหมครับ ที่หลังจากที่ผมออกมาจากโรงพยาบาลเนี้ย
ครับ
ก็จะมีเสียงที่เขาโจษกัน ซึ่งผมไปฟังมาจากชาวบ้าน
อืม
แล้วก็ไปฟังมาจากทางฝั่งของ จ เจ้าหน้าที่ครับ ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่ผมออกไปอะ หลังจากนั้นประมาณสัก วันสอง วันน่ะครับ ก็จะมีคนน่ะโดนเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่หลายคนเขาก็งงนะครับว่า เขาอะเป็นคนนำคนไข้หรือคนเจ็บอะไปไว้ที่ห้องพักฟื้นเอง ห้องรวมเอง ห้องเดี่ยวเอง อยู่ ๆ คนไข้เหล่าเนี้ยถูกขึ้น ถูกย้ายขึ้นไปชั้น สาม หรือชั้น สี่ ได้ยังไง
อืม
บางคนก็ไปโผล่ชั้น สี่ อย่างผมอะโผล่ชั้น สี่ บางคนไปโผล่ชั้น
ครับ
สาม
อืม
แล้วแต่ละคนที่ไปอะครับ ต้องเจอกับสิ่งอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกคน
เออ ๆ ๆ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่บางคนที่เวลาขึ้นลิฟต์ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนมีใครมายืนเบียดด้วย ทั้ง ๆ ที่เข้าไปคนเดียว
ครับ อื้อฮือ
นั่นแหละครับพี่เนตร แล้วพอหลังจากที่โรงพยาบาลนี้นะครับ มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์และบุคลากรไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเป็นโรงพยาบาลร้างโดยสมบูรณ์แบบ
อ๋อ
ซึ่งพอโรงพยาบาลนี้ร้าง ใช่ไหมครับ แล้วซึ่งโรงพยาบาลเนี้ยจะอยู่ติดกับถนน
ครับ
ซึ่งเป็นถนนที่ต้องบอกอย่างงี้ว่า คนส่วนใหญ่อะนิยมสัญจรผ่านไปมาด้วย
อ้อ
แต่ถนนเส้นเนี้ยจะมืดทั้ง ทั้งเส้นเลยนะครับ ไม่มีแสงสว่างเลย แต่จะมีแสงสว่างเนี่ยออกมาจากตึกที่โรงพยาบาลเนี้ยแน่นอน
อื้อฮือ
แล้วซึ่งมันจะมีได้ยังไงครับ ประตูรั้วมันล็อกไว้ แล้วไฟที่มันสว่างออกมาจากตึกมันคืออะไร หลายคนชาวบ้านก็พูดต่อ ๆ กันว่า บางวันบางคืนก็เห็นว่าไฟสว่างที่ห้องฉุกเฉิน ไฟไปสว่างที่อาคารหญิงบ้างอาคารชายบ้าง
อืม อืม
บางวันคนบางคนที่ขับรถผ่านแถวนี้ก็ได้ยินเสียงไซเรน
อ้อ
เห็นไฟ ไฟ ไฟแสงไฟ แสงแสง
ครับ
ไอ้แสงไฟ ไอ้แสงฉุกเฉินอะครับ
เออ ๆ ๆ
ที่มันวูบวาบ ๆ ๆ อยู่ในโรงบาลอะ แต่มันไม่มีรถพยาบาลอะครับ ไอ้แสงวูบวาบ ๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมคุ้นจังโรง
มันมาจากไหน
โรงพยาบาลนี้ ถ้าพี่เดาถูกแน่นอนเลย อา ไม่เป็นไร เล่าไปก่อน
ครับ นั่นแหละครับพี่เนตร
อืม
พอหลังจากที่เขาโจษกัน
อืม ครับ
อยู่มาอีกประมาณสัก ปีสอง ปีกว่ามั้งครับ ก็รู้สึกว่าโรงพยาบาลเนี้ยจะถูกรื้อทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่โล่ง ๆ เลยครับ
อ๋อ น่าจะไม่ใช่อืม
แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพื้นที่โล่ง ๆ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีใครเอามาใช้ประโยชน์ต่อนะครับ
ครับ
ก็ทุบทิ้งแล้วก็ปล่อยโล่งไปเลย
อืม
ครับพี่เนตร อ อันนี้เรื่องเล่าที่ผมนำมาเล่าก็จะมีประมาณนี้ครับพี่เนตร
ครับ อืม ๆ ๆ คือเรื่องที่คุณนัทเล่าเนี่ย มันมีคนเนี่ยส่งเรื่องมาอย่างเงี้ย ลักษณะนี้เลยนะชั้นสี่ชั้นสาม
ครับ
แล้วมีรถไซเรนวิ่ง มีอะไรยังไงนะครับ แต่มันเป็นโรงพยาบาลพูดได้ พูดได้ก็คือจังหวัดระยอง
ครับ
ซึ่งในสมัยหนึ่งโรงพยาบาลนี้โอ้โหขึ้นชื่อนะ แต่พี่ไม่รู้ว่าเขาเขาลื้อไปหรือยังอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าใช่ที่ที่นัดพูดไหมนะครับแต่ว่ามันมีสองคนที่เขาส่งเรื่องมาเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ยังไม่ได้เล่าเลยนะ แต่ได้อ่านและข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันมันคุ้นจังกับสิ่งที่เราเคยอ่านจากข้อความที่เขาส่งมา แล้วก็เรื่องที่นัดเล่าให้ฟัง แต่ทีเนี้ยเขาจะเล่าอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีพยาบาลที่ที่หัวขาดอะนะ
ครับ
แต่ก็จะมีในรูปแบบต่างๆ ซึ่งมันก็น่ากลัวมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าใช่ที่เดียวกันไหม
ครับ
เออ ใช่ไหม
ก็ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งมันมี สอง สถานที่
<chuckles> เออเออเออ
โรงพยาบาลที่พี่อีกคนหนึ่งที่เขาจะเล่าเนี่ย
เออ
อาจจะเป็นอันที่โด่งดังกว่าที่ผมเจอก็ได้นะครับ
อ๋อเอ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 าเอาเป็นว่าเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่า <chuckles> น่าจะมีส่วนนะครับโอ้แต่เรื่องราวมันน่ากลัวตรงที่ว่า
ใช่ครับ
เรานอนแล้วเราฝันว่าเราเจอผี
ครับ
แล้วก็ไปดูนาฬิกาว่ามันประมาณตีสามตอนที่เราเจอเนี่ย อ้าวตื่นมาโอ้ยโล่งอกแล้ว แหมตีสามนะฝันเดชะบุญที่มันฝันแต่นี้พอเหลือบไปดูนาฬิกาเฮ้ยมันเหลืออีกหนึ่งถึงสองนาทีจะตีสามแล้ว ก็เลยลองหลับตาดูว่ามันจะเกิดเหตุอย่างในฝันไหมปรากฏว่ามันเจอเหมือนในฝัน
ครับ
โอ้โหพีคตรงนี้แหละตรงที่ว่าแบบเฮ้ยมันตีสามพอดีด้วยอ่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เจออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเขาขึ้นกันไปได้ยังไงข้างบนทั้งๆที่มันปิดอยู่ถูกป่ะ
ครับ ถูกครับพี่
โอ้ย
ถ้าจะขึ้นได้ก็ต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวครับ
เออ แหม่ <chuckles> เรื่องราวน่ากลัวนะความรู้สึกถ้าเกิดเราไปเจออย่างนั้นเนี่ยเราช็อกนะคุณนัทนะ เออ
ช็อกครับพี่ ตอนนั้นผมช็อกเลย
ครับ เอ
ยอมรับว่าก้ลัวมากครับตอนนั้น
ย
ใจแข็งแค่ไหนก็กลัวครับ
เออ เออเออ อ้าวทุกเรื่องเลยนะหลายๆคนก็คอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันว่าคุณนัทเล่าเรื่องได้สนุกแล้วก็น่ากลัวแทบทุกเรื่องนะครับมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงเรื่องของตัวเองด้วยกับเรื่องของคนอื่นด้วยก็เอามาเล่าสู่กันฟังน่ากลัวทุกเรื่องเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่เนตรขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณมากคุณนัทที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะโอ้โห
ได้ครับ
เป็นประสบการณ์ตรงที่ฟังแล้วรู้สึกว่า นะ หลอนมากๆนะครับอ่ะก่อนจะวางสายไปมาฝากกันหน่อยจะฝากอะไรวันนี้เชิญครับ
ครับ ก็
อืม
ผมฝากเป็นช่องทางบ้านฟ้าแล้วกันครับ
อืม
ชื่อว่า น้อนนัทกู้ภัย
ครับ
นะครับ ในช่องทางนี้นะครับผมจะอัปเดตสิ่งต่าง ๆ ทั้งผลงาน ทั้งเรื่องเล่า ทั้งที่จะไปออกรายการอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ช่องทาง TikTok
อ่า
นะครับ ชื่อนัทกู้ภัย แล้วก็
อืม
สแลช เดอะโกสต์
ครับ
ไปติดตามได้ครับ ผลงานต่าง ๆ ผมลงเอาไว้ในช่องนั้นเรียบร้อยแล้วครับ
อืม เยี่ยมเลย นะครับ อ่ะขอบคุณมากคุณนัทนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ในเรื่องต่อไปนะ
ได้ครับพี่เนตร
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เนตร สวัสดีครับ